หลุดมาอีกแล้ว ทีมชานกรุงสนดึงชาช่าล่าตาข่าย มีกระแสข่าวออกมาอีกแล้ว ชาช่า โคเอลโญ่ ดาวยิงบราซิเลียน ที่อาจไม่ต่อสัญญากับกว่างโซ้งมหาภัย กำลังถูกทีมดังไทยลีกหนึ่งย่านกรุงเทพปริมณฑลสนใจคว้าตัวมาล่าตาข่ายในเลกสอง ตามที่มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับประเด็นที่ชาช่า โคเอลโญ่ ดาวยิงบราซิเลียน ที่อาจไม่ต่อสัญญากับกว่างโซ้งมหาภัย สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด หลังจากกำลังจะหมดสัญญากับทีมในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ มีการเปิดเผยว่า ชาช่ากำลังได้รับความสนใจจากทีมดังในศึกโตโยต้าไทยลีกในแถบกรุงเทพและปริมณฑลที่กำลังต้องการผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเพื่อมาช่วยล่าตาข่ายในเลกที่สอง อย่างไรก็ตาม ทีมดังย่านกรุงเทพและปริมณฑลทีมนี้ก็มีข่าวพัวพันกับนักเตะตำแหน่งแนวรุกอย่างเลอันโด อัสซัมเซาด้วยเช่นกัน แต่ทั้งนี้ก็ต้องรอดูกันว่าหลังจากพ้นช่วงกักตัว ผู้บริหารสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะต่อสัญญากับชาช่าหรือไม่